มีแต่แนวทุกข์แนวยาก <coughs> มีแต่แนวทุกข์แนวยาก กันแนวทุกข์แนวยากมันจะเกิดมาหยังว่าซั่น ก็บอกว่าอย่าเกิดอย่าเกิดนะท่าน เกิดมาแล้วก็มีแต่แนวทุกข์แนวยาก ซ้ำอยากเกิดอีก <coughs> เฮ็ดตัวเจ้าของปฏิบัติตัวเจ้าของ ปฏิบัติตัวเจ้าของตัว <coughs> ผู้ปฏิบัติธรรมนั่นคันปฏิบัติธรรมเป็นเฮ็ดเป็นมันก็บ่ทุกข์ ผู้ปฏิบัติเป็นเฮ็ดเป็นนั่น มันบ่ได้ทุกข์เด้ อืม ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นเฮ็ดธรรมเฮ็ดเป็นภาวนาเป็นน่ะ มันเห็นทุกข์ มันบ่ได้ทุกข์ได้มันแต่ว่ามันเห็นทุกข์ ผู้ปฏิบัติธรรมอ่ะ <coughs> ถ้าปฏิบัติเป็นถ้าภาวนาเป็น มันจะไม่ทุกข์ แต่ไอ้ที่มันทุกข์ก็เพราะว่ามันปฏิบัติธรรมไม่เป็น นะ ปฏิบัติธรรม <coughs> ทำเป็นปฏิบัติเป็นปฏิบัติเป็นภาวนาเป็นมันไม่ได้ทุกข์นะอืม แต่มันเห็นทุกข์ ถ้าปฏิบัติเป็นนะมันจะเห็นทุกข์มันต่างกันอืม เราภาวนาไม่เป็นปฏิบัติไม่เป็นมันก็เป็นทุกข์ก็สิ <coughs> ลองทำเป็นทำถูก มันไม่มันไม่ทุกข์แต่มันเห็นทุกข์ มันต่างกัน นี่แหละ ที่ภาวนาที่ปฏิบัติก็เพื่อเห็นทุกข์ ให้รู้จักทุกข์ <coughs> เพื่อให้รู้จักทุกข์ ไม่ใช่ปฏิบัติให้มันทุกข์ ปฏิบัติถูกมันก็จะเห็นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์นั่นแหละท่านจึงเรียกว่าเห็นธรรม เห็นความจริง เห็นสัจธรรม เขาเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นสมมุติเป็นสมมุติสมมุติสัจจะ มันเป็นสมมุติสัจจะเป็นสัจจะโดยสมมุติมันมีอยู่สองอย่าง <coughs> มีสมมุติสัจจะหนึ่ง แล้วก็ ปรมัตถสัจจะหนึ่ง เห็นไหมจะมีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละ จริงโดยสมมุติ กับจริงโดยแท้แน่นอนไม่เปลี่ยนแปลง ที่ท่านเรียกว่า ทุกขสัจจะนั่นแหละ ทุกข์ หรือเป็นปรมัตถ์ ปรมัตถสัจจะ เห็นไหม มันมีจริงอยู่สองอย่างจริงโดยสมมุติ กับจริงโดยปรมัตถ์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าความจริงอันประเสริฐสี่ไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นแหละเขาเรียกว่าปรมัตถสัจจะ จริงแท้แน่นอน ผู้ปฏิบัติธรรม มันไม่ได้ทุกข์ถ้าปฏิบัติเป็นทำเป็น แต่มันจะเห็นทุกข์ เห็นทุกข์นั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นธรรม เห็นความจริงที่มันไม่เที่ยง เห็นไหม เห็นการเกิดดับของมัน เห็นความเป็นอยู่ของมันเห็นความจริงของมันมันจนมันเป็นปรมัตถ์ เป็นความจริงของมันอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลง แต่ยังเรียกว่า สมมุติกับวิมุตตินะก็คือปรมัตถ์นั่นแหละ ความจริงนะอริยสัจก็คือความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง เห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็น เห็น การดับทุกข์ ทางก้าวเดินให้ถึงความดับ ก็คือการปฏิบัติการภาวนาเนี่ยทางเดินของผู้ภาวนา ไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอกก็เห็นเนี่ยเห็นธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละ เออเห็นแค่นี้แหละ ไม่ได้จริงอะไรนะไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอก อืมเห็นแค่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นนะมันเห็นตรงนั้นแหละเรียกว่าเห็น มันเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเห็นว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงท่านจึงเรียกว่าเห็นเป็นปรมัตถ์ เป็นปรมัตถสัจจะเป็นความจริงว่างั้น ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ ดังนั้นคนเรามันปฏิบัติไม่เป็นมันก็เลยเป็นทุกข์ ก็เลยทุกข์อยู่กับการปฏิบัติการภาวนานั่นแหละ โอ้บางคนโอ้ย ทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสสากรรจ์ อืม <coughs> นะ แต่ถ้าภาวนาเป็นเฮ็ดเป็นแล้วมันบ่ทุกข์ แต่มันสิเห็นทุกข์ว่าซั่นอืมนั่นล่ะท่านให้เห็นเนี่ยเห็นเห็นทุกข์นี่ล่ะ อืมเห็นทุกข์แล้วก็หาทางดับทุกข์เฮ็ดจั่งใดล่ะสิหาทางดับทุกข์ได้ อิหยังเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ล่ะ เหตุอันใดที่ มันสิเฮ็ดให้เฮาทุกข์นั่นก็บ่ต้องก็อย่าไปเฮ็ดเซาเฮ็ดนั่นตั่ว อืม อันนี้รู้ว่ามันทุกข์มันทุกข์มันยากก็ยังไปเฮ็ด ยังยังเฮ็ดยังทำอยู่ สร้างเหตุของมันอยู่อืม รู้อยู่ว่ามันทุกข์แต่ก็ยังสร้างเหตุของทุกข์อยู่ อืม <coughs> อันใดที่มันเป็นเหตุของทุกข์ก็อย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำ อย่าไปหาเฮ็ดหาสร้าง อืม นะ คันเฮาบ่เฮ็ดเหตุของมันแล้วบ่สร้างเหตุของมันแล้วทุกข์มันก็ดับ ทุกข์มันก็บ่มี <coughs> นะ <coughs> ทุกข์ก็บ่มี นะ <coughs> นั่นล่ะก็เอิ้นว่าเหตุแห่งทุกข์อิหยังล่ะเป็นเหตุของมัน ความบ่รู้นั่นน่ะ ความไม่รู้นั่นแหละคือเหตุของทุกข์ อืม ตัวอวิชชานั่นน่ะความบ่รู้ความไม่รู้นั่นแหละ อืมอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ เมื่อไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ก็ไปสร้างเหตุของทุกข์เมื่อไปสร้างเหตุผลของมันก็คือความทุกข์นั่นแหละที่เราได้รับรับผล <coughs> นะ มันก็เป็นทุกข์เห็นไหมทุกข์มันเกิดขึ้นจริงไหมมันทุกข์จริงไหมล่ะ เออ ก็เพราะว่าเราไปสร้างเหตุของมัน อืม แต่ถ้าเราไม่สร้างเหตุล่ะ ไม่สร้างสมุทัยของมัน เมื่อไม่สร้างเหตุผลก็ไม่เกิด เห็นไหม เมื่อเหตุดับผลจึงดับก็บอก <coughs> เมื่อมันไม่มีเหตุมันจะเกิดอะไรมันก็ไม่มีผล เห็นไหม อืม ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธนิโรธนิโรธก็พูดภาษาง่ายๆบ้านเรานะ <coughs> เรียกว่าดับ ดับเหตุแห่งทุกข์ เมื่อไม่สร้างเหตุของมันมันก็ดับอะไรถึงจะเรียกว่าเป็นนิโรธ ทุกข์สมุทัยนิโรธความดับความดับอะไร ดับแห่งสังขารมโนสังขารเนี่ยเห็นไหม พูดตามภาษาธรรมก็เรียกว่ามโน มโนสังขารน่ะ ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งที่มีอยู่กับจิตที่เกิดขึ้นกับจิต มันดับ เห็นไหมมันดับ ไม่มีการปรุงแต่ง เมื่อไม่มีการปรุงแต่ง มันก็หมดเท่านั้นแหละจิต มันก็ดับหมด นะท่านเรียกว่านิโรธเรียกว่ามันดับอืมเรียกว่าสังขารคือความนึกคิดนี่แหละความปรุงแต่งนี่แหละ อืมมันดับ <coughs> ท่านจึงเรียกว่านิโรธ ส่วนมรรคเนี่ยก็แปลว่าทางเดิน ทางเดินของผู้ปฏิบัติ ผู้ภาวนาก็เรียกว่าทางเดิน มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเดินตามทางนี้แล้วมันก็ถึงผล เรียกว่านิพพาน <coughs> เห็นไหม เนี่ยก็เรียกว่าปรมัตถสัจจะ ความจริง มันเป็นอยู่อย่างนั้น มันไม่เปลี่ยนแปลงมันเป็นจริงของมันอยู่อย่างนั้นเป็นปรมัตถสัจจะอย่างนั้นเป็นความจริงอันประเสริฐ <coughs> มันไม่เหมือนกับสมมุติสัจจะ มันมีอยู่สองอย่างนั่นแหละ <coughs> มีสมมุติ กับความจริง จริงโดยจริงก็มีจริงนั่นแหละอย่างว่านะจริงโดยสมมุติกับจริงโดยปรมัตถ์นั่นแหละ <coughs> อืม นะ <coughs> อันนี้เมื่อเราไม่รู้นี่แหละเรียกว่าอวิชชาเมื่อไม่รู้เราก็ไปทำเหตุของมันสร้างเหตุของมัน ก็เรียกว่าสมุทัย <coughs> คือเหตุของทุกข์เหตุของทุกข์ทุกข์ก็คือความไม่รู้นั่นแหละอวิชชา แล้วทำยังไงถึงจะ นั่นได้ล่ะ <coughs> เราก็ต้องสร้างความรู้นี่สิ เออ เมื่อมันรู้มันก็ไม่สร้างเหตุเมื่อมันรู้มันก็ไม่ทำเหตุของทุกข์ เห็นไหม <coughs> นะ ก็ปัญญา ที่มันรู้ นะ ก็สร้างปัญญาให้มันเกิดสร้างสติสร้างปัญญาให้มันเกิด อืม ก็สติกับปัญญานั่นแหละ <coughs> นะที่จะมันจะมาต่อสู้ที่จะมันจะมา ต่อสู้กับกิเลส <coughs> ประหัตประหารกับกิเลสได้มีสติกับปัญญาเท่านั้นแหละ เมื่อสติปัญญามันเกิดสติปัญญามันแก่กล้า นะมันสมบูรณ์บริบูรณ์ เห็นไหม <coughs> มันมีกำลังก็เรียกว่ามันมีกำลัง มีพละมีกำลังมีอินทรีย์ที่แก่กล้าแล้ว นะ มันก็สามารถที่จะชนะกิเลสประหัตประหารกับกิเลสได้ ดับเรียกว่าดับทุกข์ได้ดับเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละ รู้สติปัญญามันเข้าไปรู้ไปเห็นความเป็นจริง นะ <coughs> ตามธรรมชาติของมันแล้วมันก็ไม่สร้างเหตุของทุกข์เมื่อไม่สร้างเหตุทุกข์มันก็ไม่เกิด มันดับนะมันจึงเป็นนิโรธ ก็เดินตามมรรคไงเดินตามทางของที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้มรรคแปดนะ <coughs> มันมีอยู่แล้ว ทางเดินก็มีอยู่มรรคผลนิพพานก็มีอยู่ นะ ไม่ได้ชาติหน้านะมันก็มีอยู่ในชาติปัจจุบันนั่นแหละในขณะปัจจุบันนั่นแหละ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนล่ะ แต่พวกเราไม่รู้ ไม่รู้มันจึงเป็นอะไรล่ะ ไม่รู้มันก็เป็นเหตุเนี่ยเป็นเหตุของทุกข์สมุทัยไง เมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงนะเราก็ไปสร้างเหตุของมันแล้วทุกข์มันก็เกิด เนี่ยถามว่าที่พูดมานี่คือไม่รู้ไง ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุของทุกข์ ไม่รู้จัก การดับทุกข์ไม่รู้จักทางก้าวเดินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ นี่พวกเรามันก็มัวแต่ไปสงสัย เอาแต่ความสงสัยครูบาอาจารย์บอกให้ทำแค่นี้ ไปอะไรเยอะแยะมากมายนักหนามีแต่ความลังเลมีแต่ความสงสัย อืม สงสัยสภาวะธรรม สงสัยความรู้สึก นึกคิดปรุงแต่ง มีแต่ความลังเลสงสัยนะความไม่รู้นะ พุทธเจ้าบอกให้ทำอย่างนี้นะให้เจริญเดินสตินะเดินสติอย่างเดียวเจริญสติอย่างเดียวเดินให้มาก ปฏิบัติให้มากภาวนาให้มากความสงสัยก็หมดไปนะเราไม่ได้ทำอย่างนั้น ไม่ได้ทำให้มาก ไม่ได้เจริญให้มากสติไม่ได้เกิดสติไม่เกิด ไม่ได้เจริญไม่ได้ภาวนาอะไร แล้วก็เอาสงสัยความความสงสัยนั่นแหละมาถาม ตัวเองก็มีแต่ความสงสัยนะ แต่ไม่ได้เดินตามที่ครูบาอาจารย์บอก ตามที่พระพุทธเจ้าบอก ก็มัวแต่ไปหลงอยู่กับดอกไม้ริมทางหรือในทางนั่นแหละ อืม มันก็ตายอยู่กับความงมงายตายอยู่กับความหลงนั่นแหละ ถ้าถ้าจะไปวัดก็ไปไม่ได้ก็ตายตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วไปไม่ได้ออกจากประตูบ้านไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ บางคนยังลงบันไดไปไม่ทันไรตกกระไดหัวขมำ ไม่ได้ไปวัดซะแล้ว บางคนเดินออกจากบันไดไปยังไม่ออกจากเขตหมู่บ้านของตัวเองเลย แวะซ้ายแวะขวาลืมนั่นลืมนี่เห็นไหมเรียกว่าความหลง ลืม เพื่อนเรียกมั่ง คนโน้นเรียกมั่งลูกหลานเรียกมั่งโอ้ยลืมเดี๋ยว ไม่มีใครใครไปเลี้ยงวัวเอ้ยเดี๋ยวลืมไม่มีใครไปเลี้ยงควายมันไปไม่ถึงไหนไง เดินเดี๋ยวไปหน้าเดี๋ยวเซซ้ายเซขวาเดินเดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้ย เรียกว่าความหลง จุดมุ่งหมายคือวัดแต่ไปไม่ถึงวัด หลงอยู่ในนั่นแหละ อยู่ในบ้านนั่นแหละหลงอยู่ตามถนนหนทางนั่นแหละ จนหมดอายุขัยของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็ตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปลงนรก ลงอบาย <coughs> นะ ไปไม่ถึงวัด ถามว่าทางมีไหมล่ะ เราจะเดินไปน่ะเรามีทางไหม มีเห็นไหมทางมีวัดมีไหมมีวัดก็มีเห็นไหมแต่เราไปไม่ถึงวัด เนี่ยมรรคผลนิพพานมีไหมมีนั่นน่ะ ทางเดินแห่งมรรคเนี่ยมีแต่เราเดินไม่ได้เราไม่ได้ไปเราโมแต่หลง หลงอยู่กับบ้าน <coughs> หลงอยู่กับสิ่งรอบด้านรอบตัว ออกจากบ้านไม่ได้เห็นไหมนะมันหลงหลงอยู่ในบ้าน บางที ออกจากบ้านได้เอาลงลงเลย ลงกำลังจะเดินออกไปเอาลืมลืมลืมรองเท้าอันนั้นมันหลงอีกแล้ว ลืมเอา เป็นเด็ดดอกไม้ซ้ายขวาหน้าหลังนั่น อยู่ตรงนั้นแหละ <coughs> ลืมกระตามหมากเออลืม เอ้ยลืมกุญแจเอาลืมกุญแจเอากลับมาอีก วนอยู่อย่างนั้นแหละไม่ได้ออกจากเขตบ้านสักทีไปไม่ถึงไหน ไปไม่ถึงวัดสักทีเลย นั่นมันเป็นอย่างนั้น นี่แหละก็เรียกว่าความหลงความไม่รู้ เพราะขาดสติซึ่งเป็นผู้ระลึกรู้ความขาดความตื่นรู้ ของสติปัญญาเมื่อเมื่อไม่มีสติปัญญามันก็หลงหลงอยู่อย่างนั้นน่ะนั่นแหละคือเหตุของทุกข์ล่ะ นั่นแหละเรียกว่าเหตุของทุกข์ แล้วก็มาบ่น รำพึงรำพันโอ้ยมีแต่แนวทุกข์แนวยากนั่น หากินหาอยู่น้ำลูกน้ำหลานน้ำโตเจ้าของเดี๋ยวเจ็บไข้บ่สำบาย นั่นเห็นบ่ <coughs> จักว่าทุกข์จักว่ายากเดี๋ยวไปหาหมงหาหมอ เออจักว่าแม่นโรคหยังต่อโรคหยังนะวะอืม ยาก ยากน้ำเวียกน้ำงานการสร้างต่างๆ หาอยู่หากินว่าซั่นโอ้เจ็บไข้ได้ป่วย โอ้ย เป็นทุกข์ยากเอาเหลือ เห็นไหม นั่นน่ะ เพราะความไม่รู้ ไม่รู้เหตุแห่งทุกข์แล้วก็ไปสร้างเหตุของมันมันก็ทุกข์สิ อืม เห็นไหมล่ะ ถ้าเรารู้ล่ะถ้ามีปัญญาล่ะอ้าวถ้ามีสติมีปัญญาเมื่อมันรู้ นะ รู้โดยอะไรรู้แบบไหนก็รู้โดยปรมัตถ์ไง โดยปรมัตถสัจจะโดยความเป็นจริงของมันแล้ว เราก็ไม่สร้างเหตุเมื่อมีสติมีปัญญามันก็ไม่สร้างเหตุของทุกข์ เมื่อไม่สร้างเหตุของทุกข์ทุกข์มันจะเกิดได้ยังไง เห็นไหม นั่น มันก็หลงอยู่อย่างเงี้ยหลงอยู่กับบ้านกับการกับงานกับเรือนกับลูกกับหลานกับตัวอยู่เองหลงตัวเองอยู่นั่นน่ะ อืม นี่เรียกว่าชีวิต มนุษย์เกิดมาแล้วก็มีแต่ความทุกข์ อ่า เห็นไหมฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมผู้ภาวนาถ้าปฏิบัติเป็นมันก็ไม่ทุกข์แต่มันจะเห็นทุกข์แทน เมื่อเห็นทุกข์ก็รู้ว่ามันทุกข์ นะ ก็หาทางดับทุกข์ใช่ไหม หาทางดับสิรู้สิรู้ว่าทุกข์มันเกิดมาเอ้าทุกข์มันเกิดมาจากไหน เออมันเกิดจะมาจากอะไรใช่ไหม มันต้องไปแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุทุกข์มันคือปลายเหตุ เนี่ยแต่ความไม่รู้เนี่ยคือต้นเหตุของมัน รู้กับไม่รู้มันก็ต่างกันแค่พลิกกันนิดเดียวรู้กับไม่รู้ เห็นไหม เมื่อดับทุกข์ได้ ไม่สร้างเหตุของทุกข์ทุกข์มันก็ดับเมื่อดับมันจึงเป็นนิโรธ เพราะเราเดินตามทางก้าวตามทางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ยังไงมันก็ถึงวัดนะไหมถ้ามันไม่หลงทางอยู่ในบ้านในเรือน ตามถนนหนทางหลงวัวหลงควายหลงลูกหลงเมีย หลง ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ <coughs> วนเวียนอยู่ในนั่นแหละตายกองกันอยู่นั่นแหละไม่ไปไหนหรอก ไปไม่ถึงวัดหรอก ไม่ถึงมรรคผลนิพพานหรอก มันก็ตายอยู่ตามถนนหน <coughs> ตายอยู่ตามถนนหนทางตายอยู่ในบ้านนั่นแหละ <coughs> ตายตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากบ้านนะ นี่เห็นไหมวัฏฏะ มันวนเวียนอยู่อย่างนี้ อย่าพากันหลงดีอกดีใจนะ ว่าตายแล้วฉันจะเกิดเป็นมนุษย์ใหม่มาทำใหม่ โอ้ย <coughs> มันไม่ได้เกิดง่ายหรอกมนุษย์นะ ไม่ได้เกิดง่ายๆนะ มันมีแต่ความทุกข์ความยากฉะนั้นถ้าปฏิบัติธรรมเป็นนะมันไม่ทุกข์ แต่มันจะเห็นทุกข์เมื่อเห็นทุกข์มันจึงหาทางดับทุกข์มันรู้จักทุกข์ มันรู้จักทุกข์หาทางดับทุกข์สิมันดับทุกข์ได้ แล้วน่ะ มันจึงเป็นนิโรธมันเป็นความดับ ดับอะไรก็ดับจิตสังขารดับมโนสังขารเนี่ยความปรุงแต่งที่มีอยู่กับจิตนี่แหละ อืมเมื่อจิตมันไม่คิดมันไม่ปรุงแต่งนั่นนะมันหมดแล้ว มันดับ ไม่มีแล้ว นั่นแหละเรียกว่านิโรธ อืมภพชาติมันก็จะหมด หมดสิแต่มันไม่หมดจะหมดได้ไงก็รู้ตัวเองอยู่นะ ผู้ปฏิบัติผู้ภาวนาอย่ารอให้ไหนอ่ะ โอ้ย <coughs> อย่าไปคิดว่ามันยากมันยากเพราะกิเลสนะมันบอกว่ายากมันก็ยากสิ ถ้ามันมีอยู่แค่นี้มันกระจ่างแจ้งไหมล่ะธรรมพุทธเจ้าสว่างกระจ่างแจ้งเลยนะ เหมือน อ่า หงายของที่มันคว่ำอยู่นะให้ได้รับ นะ ธรรมพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะ ทรงประเสริฐเลิศ ยิ่งกว่าคำสอนใดๆ ไม่มีคำสอนใด ไม่มีศาสนาใดไม่มีศาสดาองค์ใดหรอก ที่จะเหนือพระพุทธเจ้าไปได้ ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่มี ไม่มีหรอก <coughs> ประเสริฐ เป็นแสงสว่างของโลกเลยนะ อย่าว่าแต่โลกหรือจักรวาลนั่นแหละ มีกี่โลกมีกี่จักรวาลก็ นี่แหละธรรมพุทธเจ้าทั่วถึงหมด สว่าง กระจ่างหมด พุทธเจ้าแสดงธรรมเปิดทีนี่โอ้โหกระเทือนทั่วสามแดนโลกธาตุนะกระเทือนกันหมด ก็เพราะอะไรก็เพราะว่ามันเป็นธรรมอันเดียวกันเทวดาอินทร์พรหมรับรู้รับทราบหมดนรกนรกสวรรค์ เห็นไหม ทั่วดินแดนทั่วจักรวาลน่ะ ทำไมอ่ะก็มันเป็นธรรมอันเดียวกันนะ เหมือนใยแมงมุมอ่ะมา ที่มันสร้างเครือข่ายไว้ที่มีข่ายของมันไว้ มาเกาะเตะนิดเดียวมันก็สะเทือนถึงกันหมดนะธรรมะก็เหมือนกัน มันจะกี่โลกธาตุ กี่หมื่นจักรวาลก็แล้วแต่ นะมันก็คือธรรมะอันเดียวกันนั่นแหละอืม คือธรรมะตัวเดียวกันอืม นะเป็นปรมัตถสัจจะอันเดียวกันเป็นความจริง ที่ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นทุกข์เป็นสมุทัยเป็นนิโรธเป็นมรรคเห็นไหม นั่นน่ะ <coughs> อย่าให้มันยากตามความคิดของเราสิ ให้มันง่ายตามที่พระพุทธเจ้าสอน การปฏิบัติภาวนาไม่ต้องเอาอะไรมากให้มีแค่สติเท่านั้นแหละ เออเอาลมมา เอาสติมากำหนดอยู่กับลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ นั่นแหละคือเหตุของมันล่ะ ที่จะทำให้เกิดสติเกิดปัญญาแก่กล้าขึ้นมาที่จะประหัตประหารกับกิเลสได้ก็คืออันนี้แหละแค่นี้แหละ ไม่มีอย่างอื่นพุทโธพุทโธก็อยู่กับลมหายใจนั่นแหละให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สติก็ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับลมหายใจเข้าออกนั่นแหละนั่นน่ะนักภาวนาท่านก็ปฏิบัติอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ท่านก็ทำอย่างนั้นแหละพระพุทธเจ้าก็ทรงกระทำอย่างนั้น เห็นไหม ท่านก็เป็นคนเหมือนเราเนี่ยแหละเออ ไม่ได้เป็น เทวบุตรเทวดาที่ไหนหรอกเทวบุตรเทวดายัง สู้คนไม่ได้เลย เห็นไหม เกิดจากคนทั้งนั้น อืม เทวดาก็คนนี่แหละทำไปถึงได้เกิดเป็นเทวดาพรหมก็คนนี่แหละ สัตว์เดรัจฉานก็คนเนี่ยลงนรกก็คนนี่แหละ อืมมันพาเป็นสร้างเหตุให้เป็นให้ไป อืมไม่มีอะไรเหนือมนุษย์ไปได้หรอก <coughs> นี่ คนถ้ามันปฏิบัติธรรมเป็นน่ะมันไม่ทุกข์ แต่มันเห็นทุกข์ <laughs> นี่มันจะเห็นทุกข์เนี่ยนะคนที่ถ้าปฏิบัติเป็นนักภาวนาถ้าทำเป็นปฏิบัติเป็นเนี่ยมันจะเห็นทุกข์นะ นั่นแหละ มีอะไรมากหรอก <coughs> ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น สนใจตัวเราเองเพราะถนนสายนี้ทางสายนี้เป็นทางสายเอกเป็นทางตรงทางเดียว และเดินคนเดียว ทางสายนี้เดินคนเดียว มาก็มาคนเดียวไปก็ไปคนเดียว อืม นะ ธรรมพุทธเจ้าเลิศประเสริฐแค่ไหนล่ะ <coughs> ที่ปฏิบัติที่ภาวนาก็เพื่อให้มันเห็นทุกข์นั่นแหละให้มันรู้จักทุกข์ เมื่อมันรู้จักทุกข์มันก็ หาทางที่จะดับที่ ให้รู้จักสิ ทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วจะดับทุกข์ได้ยังไงแล้วมีทางไหนที่จะ ทำให้เรา ปฏิบัติแล้วมันดับทุกข์ได้อะเห็นไหม เป็นอย่างนั้นแหละ อืมมันอยู่อย่างนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นของมันอยู่แล้วมันเป็นปรมัตถ์ของมันอยู่อย่างนั้นแหละ เป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ธรรมะคือปรมัตถ์ ปรมัตถสัจจะเป็นความจริงอันประเสริฐด้วย เป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเป็นความจริงของมันอยู่อย่างนั้น <coughs> อย่าไปสงสัยอะไรกับ จิตอะไรมากมาย นะ มันก็ทุกข์มันก็ยากอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่รู้มันมันก็ทุกข์มันยากอยู่ตลอด ยืนเดินนั่งนอนมันก็ทุกข์ ทุกข์จนมันจะฆ่าตัวตายอยู่นะ เห็นไหมนะโดดตึกตายฆ่าตัวตายยิงแทงฟันกันตาย โอ้เพราะความโลภความโกรธความหลงทั้งนั้นแหละ อืมเพราะว่ามันไม่รู้จักตัวเอง มันก็เลยทำอย่างนั้นหลงไปทำอย่างนั้นไปสร้างเหตุของทุกข์นั่นน่ะนั่นน่ะเรียกว่าสร้างเหตุของทุกข์ เขาเรียกว่าสมุทัย <coughs> อืม ก็เพราะว่ามันไม่รู้เหตุของทุกข์ไม่รู้จักทุกข์นั่นแหละมันถึงไปสร้างเหตุของทุกข์ มันถึงก็ต้องเข้าตารางเข้าตารางเห็นไหม ลักเล็กขโมย เกิดการเข็นฆ่ายิง เห็นไหมนะ เป็นอยู่อย่างนั้นแหละอืมเป็นเรื่องปกติถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะความไม่รู้นั่นแหละ อืม เราจึงหลงเข้าไปทำในสิ่งที่มันเป็นเหตุของทุกข์ เราก็ต้องยอมรับ เพราะอะไรก็เพราะว่าเราไปทำเหตุของมันไว้สร้างเหตุของมันไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุ ไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นมาแบบลอยๆหรอก มันไม่มีต้นไม้ใบหญ้าคนที่ไหนหรอก ที่ไปเกิดบนอากาศได้นะใช่ไหม ต้นไม้ไหนมันเกิดในอากาศได้โอ้ มันก็เกิดจากดินทั้งนั้นแหละ มันมีเหตุของมันทั้งนั้นแหละ ไม่มีอะไรลอยๆหรอก ไม่ใช่สำลีนะ ไม่ใช่ท้องฟ้านะก้อนเมฆนะจะลอยๆ คนไม่รู้จักความจริงของชีวิต ไม่รู้จักความจริงของตัวเองไม่รู้จักตัวเองเลยนะ ถ้ารู้จักตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละ <coughs> ก็สร้างเหตุที่สร้างเหตุให้มันรู้ สร้างเหตุไม่รู้มันก็ไม่รู้อยู่นั่นน่ะหลงอยู่นั่นน่ะ จะมาบ่น ว่าทุกข์ยากทุกข์เหลือทุกข์ให้ ทุกข์อีหลีอีหลอมันพ่อซ้ำนั่นล่ะ <coughs>